แพรตามใครใน บี เอ็น เค ซี จี เอ็ม มาก่อนเข้าวงบ้าง คือหนูอะค่อนข้างที่จะห่างหายกับวงไปนาน แต่คือแบบรับรู้ตลอดนะว่าเขามีรุ่นใหม่มีอะไร เราไม่ได้เจาะจงบุคคล แต่ว่าหนูชอบพี่มิวสิกอะไรอย่างเงี้ย ใช่ หนูโดนตกจากมิวจิกกี้อะไรอย่างงี้ ใช่ รู้สึกว่าแบบนี่แหละ นี่แหละ ถูกต้อง ถูกต้อง แล้วหลังจากนั้นก็รู้สึกว่าพอมีคาร่าขึ้นมาใช่ไหม unit คาร่าเป็น unit ที่ทำให้หนูแบบว่าโฟกัสสมาชิกในคาร่ามากขึ้นอะไรเงี้ย คนที่ตกใจคนแรกเลยคือนิกกี้ นิกกี้เป็นคนที่แบบว่ามีเสน่ห์มากอะแบบตอนดู เอ็ม วี Miracle ครั้งแรกคือแบบคนนี้คือใครอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าแบบโอ้ my god หลังจากนั้นก็คือแบบจะดูแต่ fancam นิกกี้มาตลอด รู้สึกชอบมากอะไรอย่างงี้ แล้วหลังจากนั้นก็แบบเฮ้ยพี่นิวอย่างเงี้ยก็ชอบอะไรอย่างเงี้ย ใช่พี่ฟอนแล้วก็แบบว่าเอ้ยเห็นเห็นหน้าค่าตาเขาแบบอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมป้าเอก็แบบเห็นมาอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ ใช่ พี่เปพี่เป ส่วนพี่ป๊อปเปอร์เป็นคนที่แบบร้องเพลงเพราะมาก ใช่ แล้วคือแบบว่าช่วงแรกใช่ไหมตอนที่แบบเปิด unit มา มีพี่ๆแฟนคลับก็พูดถึงพี่ป๊อปใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยเนี่ยแบบเซอร์ไพรส์มากเลยนะแบบเหมือนหนูไปอ่านอ่านมาทำนองว่าแบบเหมือนเขาออกจาก safe zone ตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยการที่มาทำ unit ตรงนี้หนูรู้สึกว่าแบบว้าวแล้วแบบพอเวลาผ่านไปเขาก็ทำมันออกมาได้ดีมากๆแล้วเหมือนแบบรู้สึกว่าเขาดูมั่นใจมากอะไรเงี้ยในปัจจุบันนี้รู้สึกว่าแบบดีจังอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนไปดูเซนไปของแบบพี่ป๊อปก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบหลายๆอย่างก็คล้ายๆกันเลย เลยรู้สึกว่าแบบว้าวชอบจัง ชอบหลายคนเลยแบบเวลาดูใครอย่างเงี้ยก็จะแบบชอบคือ คือถ้าหนูพูดอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบเฮ้ยแค่คาแล้วแบบจริงๆคือหลายคนมาก คือชอบแบบทั้งวงแล้วตอนเนี้ย ใช่จริงๆแล้วค่อนข้างที่จะทั้งวงพี่ป๊อปล่ะใช่พี่ป๊อป พูดไปตะกี้นี้ก็รู้สึกว่าแบบเออเขาเป็นคนที่แบบว่าเออร้องเก่งเต้นเก่งอะไรอย่างเงี้ย อืมเหมือนช่วงแรกเราไม่ได้รู้จักเขามากใช่ปะแต่พอแบบพอเรารู้จักจากคาร่าแล้วก็บวกกับช่วงแรกกระแสก็บอกว่าเออเนี่ยแบบพี่ป๊อปเขาดูแบบออกจาก safe zone นะเขาดูแบบว่ากล้าทำอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บวกกับหลายๆอย่างที่เขาเล่าทำให้เรารู้สึกว่าแบบว่าเออเขาเป็นคนหนึ่งที่แบบพัฒนาตัวเองได้ดีมากๆเลยอะไรอย่างงี้ รู้สึกชื่นชม ในระยะเวลาที่หนูเป็นไอดอลที่นี่ใช่ไหมหนูรู้สึกว่าหนูอยากเต้นแพจิกกี้สักครั้งในแบบสักงานหนึ่งที่แบบว่า รู้สึกว่าอยากเต้น มากๆแต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้อ่ะเอออาจจะแบบเป็นช่วงที่ ไม่รู้เหมือนกันน่าจะอีกนานมากๆแต่แบบอยากมากๆใช่หนูรู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่แบบหลายๆคนคือแบบ เอออยากเต้นมันอยู่แล้วใช่ไหมแล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่หนูชอบมากๆด้วยอะไรเงี้ย ตามน้องแพรซีเจมไหมครับน่ารักโอ้ยน้องแพรซีเจมหรอแล้วก็รู้สึกว่าแบบน้องก็น่ารักดีนะ เราจะมารีวิวรุ่นสามแต่ละคนนะคะพี่รันมาสวยเฮฮาปาร์ตี้พี่หลิง สวยคุณแม่โคเรียโคใจ น้องขวัญ
ตำรวจความสะอาด
สวกแกกโยโย่
ช่วยสวยแก
ห้าวดองดอง
ไม่จริงหนูไม่ได้ห้าวนะ
น้องเพลินดื้อ
ฮิ
คำเดียวพอ
ฮิ
ส่วนหนู เฮ้ย คนอะไรมันจะมีข้อดีขนาดที่แบบเรียบเรียงข้อดีของพี่ไม่ได้อะคือแบบสวย น่ารัก ตลกแบบ
อืมอืมพูดออกมาพูดออกมาหมด
อินดี้แล้วก็แบบเป็นคนแบบมี taste นิดนึงอะไรเงี้ย แต่ว่าเสียอย่างเดียวคือไม่มีตังค์ซื้อเสื้อผ้า ก็เลยแสดง taste ของตัวเองไปก่อน
ไม่พี่พี่